สวัสดีครับแฟนๆ กีฬา แฟนๆ วอลเลย์บอล โปรแกรมการแข่งขันวันนี้อาทิตย์ที่ 17 มีนาคม 2567 มีกีฬาที่น่าติดตามดูที่สาวไทยลงแข่งครับ มีนักกีฬาสาวไทย วอลเลย์บอลลีกเวียดนาม วอลเลย์บอลวีคัพญี่ปุ่น และวอลเลย์บอลเกาหลีใต้ มาถึงนัดท้ายสุด สุดท้ายแล้ว ไปดูเลยเป็นทีมใด ลีกเกาหลีใต้ครับ นัดท้ายสุด นัดสุดท้าย นัดที่ 36 วันนี้ส่งท้าย 14 นาฬิกาครับ IBK อันโตส พรพรรณ เกิดปราด กัปตันชมพู่ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ RS Park เมกาวตี นัดสุดท้าย 36 รอบปกติ แม้จะไม่มีผลเท่าไหร่นักสำหรับทีม IBK แต่คือศักดิ์ศรี คือความรู้สึกของแฟนคลับที่เล่นในบ้าน ติดตามเชียร์ติดตามชมสาวไทย วันนี้จะได้ลงทำการแข่งขันนัดที่ 36 หรือไม่ ขึ้นอยู่กับโค้ชและทีมงานที่จัดนักกีฬาของทีม IBK อันโตส เชียร์ติดตามชมให้กำลังใจเธอครับ ชมพู่ พรพรรณ เกิดปราด บ่าย 2 โมงครับวันนี้ แล้วพบกันตามเวลาครับ